ตอนรอบนี้การเมืองมีผลน้อย คุณสังเกตเดี๋ยวเมื่อประกาศอะไรน้อยมากแป๊บเดียวจบ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากเรื่องเฟด
อืม
นะฮะเรื่องอเมริกา
อ๋อค่ะ
เศรษฐกิจถูกไหมมันจะเป็นเรื่องพวกนี้มากกว่า หรือไม่ก็เรื่องตอนที่กลายเป็นเรื่องอะไรครับเศรษตัวเลขเศรษฐกิจไทยเอง
ค่ะ อืม
ส่งออกอย่างเงี้ยถูกไหมคือคุณสังเกตว่ามันจะเป็นตัวเลขพวกนี้มากกว่าที่ที่แล้วก็เงินเฟ้อเนาะ
อือฮึ
มากกว่าที่จะไปไปเรื่องการเมืองที่ผ่านมานี่ผมว่ามันแทบจะไม่มีเลย
อือฮึ
ไอ้ที่ลงก็ไม่เกี่ยวกับการเมืองไอ้ที่ขึ้นก็ไม่เกี่ยวบอกว่ามันทำให้คนเนี่ยไม่เข้าใจแล้วขาดความมั่นใจของตลาดไปเลยเซ็ตเนี่ยคุณนินารู้เปล่าว่าตั้งแต่โลเดือนที่แล้วอ่ะหนึ่งพันห้าร้อย
อือฮึ
ยี่สิบสามสิบอ่ะผมจำไม่ได้เออประมาณเนี้ย
สิบสาม เปล่าคะ อา สิบสาม เลย พี่หมูลงไป สิบสาม
อ่าใช่สิบสามวันนั้นผมผมพูดประมาณพันห้าร้อยสามสิบอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะเออลงไปอันเนี้ยผมยอมรับเพราะว่ามันมีเดลต้าทำให้มันนี้มันไม่เพี้ยนเพี้ยนใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วผมพูดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเด้ง แล้วอาทิตย์ที่เอ่อหลังๆเนี่ยคือฝรั่งเริ่มซื้อ
อืม
แต่ว่ายังไม่เยอะนะซื้อบ้างขายบ้างแต่รวมๆยังซื้อเป็นซื้อแล้วอย่างวันนี้ก็ซื้อพันสองพันนะถ้าผมจำไม่ผิดวันนี้วันนี้นะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เอ่อแล้วผมคิดว่า เขาจะค่อยๆดูความชัดเจนของสองเรื่องหนึ่งคือเรื่องเฟดเพราะว่าเฟดมันเกี่ยวข้องกับดอลลาร์
ค่ะ
ถูกไหม สองก็จะรู้เรื่องเศรษฐกิจของของอเมริกาแล้วก็จะดูเรื่องของไทยที่สรุปมาเนี่ยหมายความว่าความคิดผมเนี่ย ไปจนถึงต้นเดือนหน้าที่เฟดจะประกาศเนี่ยผมยังคิดว่าตลาดจะ ซึมซึมน้อยหน่อยก็ร่อนมากหน่อยคุณรู้จักแหล่งเรื่องนี้ไหม <laughs>
<chuckles> แสดงว่าเอาแน่นอนไม่ได้อย่างงี้เหรอพี่หมูคือ
เอออะไรหรือเปล่า มันอย่างเงี้ยเหมือนที่ผ่านมาเขาเรียกว่าซึมแต่ซึมขึ้นถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
คือมันไม่ได้ขึ้นแบบปูดปูดปูดแล้วไม่ได้ขึ้นแบบมีวอลลุ่มอ่ะ
อืม
แต่ขึ้นแบบโหวันละสามหมื่นสี่หมื่นอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างนี้ก็เรียกว่าซึมเลยนะแต่ซึมแบบขึ้น
อาใช่ ค่ะ
นะแต่วันนี้เนี่ย ไม่รู้ Market Maker ทำเปล่านะพยายามยืนพันหก ใช่ไหมมันหลุดลงไปแล้วมันก็หกขึ้นมาแล้วมันก็ปิดพันหก
อืม ค่ะ
เอ๊ะอันนี้ พันหกมันอาจจะไม่สำคัญเท่ากับอะไรรู้ไหมฮะ อันแรกที่คุณต้องสังเกตหนึ่ง ตอนเนี้ยข่าวร้ายผมว่ายังไม่มายังอย่าง
อืม
คำถามต่อไปคือแล้วมันจะมีข่าวดีไหมเออ
อ๋อ นี่นะคะ ค่ะ
ข่าวดีก่อนนี้คนไปโฟกัสที่อะไรฮะการเมือง แต่ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าตอนรอบนี้การเมืองมีผลน้อย คุณสังเกตเดี๋ยวเมื่อประกาศอะไรน้อยมากแป๊บเดียวจบส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากเรื่องเฟด
อืม
นะฮะเรื่องอเมริกาเศรษฐกิจถูกไหมมันจะเป็นเรื่องพวกนี้มากกว่า
อ๋อค่ะ
หรือไม่ก็เรื่องตอนที่กลายเป็นเรื่องอะไรครับเศรษตัวเลขเศรษฐกิจไทยเอง
ค่ะ อืม
ส่งออกอย่างเงี้ยถูกไหมคือคุณสังเกตว่ามันจะเป็นตัวเลขพวกนี้มากกว่าที่ที่แล้วก็เงินเฟ้อเนาะ
อือฮึ
มากกว่าที่จะไปไปเรื่องการเมืองความรู้เชื่อผมคือคำถามที่ผมอยากถามคือสมมุติแล้วกันนะ อ่ะ
ค่ะ
พรรคฝ่ายค้านแล้วกันมา คุณว่าหุ้นขึ้นไหม หรือถ้ากลับกันว่าแล้วมันเป็นฝ่ายพรรคฝ่ายรัฐบาลบางส่วนไปจับกับฝ่ายค้านผสมมั่วซั่วไปหมดอ่ะเอาจริงๆนะเขาจะจับยังไงก็ได้เนอะสูตรมันไม่มีหรอก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมไม่มีไม่มีมิตรแท้ศัตรูสาวถาวรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะจับยังไงก็ได้คำถามต่อไปมันจะมีผลยังไงกับ
พี่ถาวร ค่ะ
ตลาดหุ้น
อืม
ที่ผ่านมานี่ผมว่ามันแทบจะไม่มี ไอ้ที่ลงก็ไม่เกี่ยวกับการเมืองไอ้ที่ขึ้นก็ไม่เกี่ยวบอกว่ามันทำให้คนน่ะไม่เข้าใจแล้วขาดความมั่นใจของตลาดไปเลย
อืม ค่ะ
ทำความเชื่อผมนะ ผมก็เลยคิดว่าไปจนถึงเฟดรอบที่จะถึงเนี่ยต้นเดือนหน้าเนี่ยตลาดเราก็จะซึมๆอย่างเงี้ย แต่ว่าลุ่มอาจจะค่อยๆไต่จากสามสี่หมื่นเนี่ยเป็นสักห้าหมื่นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เยอะนะห้าหมื่นอ่ะ
โอ้ค่ะ ค่ะ
<laughs> ห้าหมื่นก็น้อยนะ
แต่ว่ามองมองในมุมในมุมอีกด้านหนึ่งมันก็ดูเอ่อความเสี่ยงก็จะน้อยลงไปไหมคะพี่หมูเพราะว่าแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคือลงลงไม่เยอะแต่ปีสูงมันอึดอัดอ่ะมันจะชวนอึดอัดเท่านั้นเอง
ใช่ผมเชื่ออย่างนั้น ใช่ใช่ มันอ่าแต่ไม่แต่ผมว่าอะไรก็ตามมันจะหรือหรือไงหรือหรือน่ากลัวเมื่ออะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราไม่เข้าใจมันไง
ค่ะ
เพราะเราก็เดามันไม่ถูกใช่ไหมแต่ตอนนั้นผมบอกเอ้ยพันห้าร้อยสามสิบมันเออลงไปอ่ะโอเคแต่ผมบอกมันจะขึ้นฝรั่งจะกลับมาซื้อแต่มันยังไม่เยอะนะผมบอกอย่างนั้น
อืม ค่ะ อืม
เพราะเพราะว่ามันจะค่อยๆมาเพราะมันจึงจะมีเรื่องของการรอเฟด ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ผมพูดอะรอตัวเลข non-farm payroll ก่อนแล้วพอตัวเลขออกมาเนี่ยถ้ามันออกมาแบบกลางๆแล้วกัน อ่ามันตัวเลขสถานการณ์เนี่ยจะดีที่สุด แล้วคนนี้พอเดือนหน้าเราเลือกตั้งปุ๊บมันก็จะมีคราวนี้เป็นเรื่องของเราเสร็จแล้วผมเชื่ออย่างหนึ่งพอเราขยับไปเดือนห้านะคุณนิยาเราจะมองเดือนหกเดือนหกจะเป็นเดือนที่สำคัญนะครับปีนี้
อืม ค่ะ
นะ
อืม
เพราะเดือนหกจะเป็นเดือนที่เรา ผมเชื่อว่าเพราะผมไปเช็คมาตลอดเวลาทุกเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นเดือนที่เราจะเห็น ผล นะของการท่องเที่ยวจริงๆที่ดีขึ้น
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆในเมืองไทยตอนนี้คือยังยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นอย่างที่ผมเรียนมาตลอดว่ายังฮะยังยัง
อืม
นะฮะเดือนนี้ก็ยังเดือนหน้าก็ยังนะแต่เดือนหกมีสิทธิ์มากเพราะว่าแผนของจีนที่เขาเปิดมาเนี่ยเขาจะบินออกมาอีกเยอะนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะพี่หมู
เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดสำคัญว่าถ้าเราเรียงร้อยเอ่อ factor ต่างๆเนี่ยเราจะเข้าใจว่าอ่ะทำไมพันห้าร้อยกว่าแล้วมันเด้งขึ้นมาพันหกมันจะขึ้นมาแบบมี volume หรือไม่มี volume มันก็อีกเรื่องนึงนะแต่มันก็ขึ้นถูกไหมพันหก
อืม ค่ะ
อ่าถูกไหมอันนี้ stage ต่อไปมันจะไปพันเจ็ดเลยไหมไม่หรอฮะ มันมันจะค่อยๆ
ใช่ยังยากไปอยู่
ผมว่ามันจะลงเพราะว่ามันขึ้นมาร้อยจุดแล้วอะ
ค่ะ
ร้อยจุดแล้วนะเดือนเนี่ย
เอ่อ จากที่ลงไปรอบนั้นน่ะนะคะพี่หมู
ไม่ถึงด้วยเพราะว่าถ้าวันทำการคุณหักสงกรานต์นี่ไม่ถึงเดือนนะถือว่าเยอะไหมเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันจะ
อืมอืม
soft ลงเนี่ยช่วงเนี้ยพันหกก็เดี๋ยวมันอาจจะย่อสักยี่สิบสามสิบแล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยไปต่อผมเชื่ออย่างนั้นสมมุติซื้อตั้งแต่พันห้าร้อยห้าสิบลงไปนะผมแนะนำว่าขายก่อนแต่มันไม่ได้ลงไปพันห้าร้อยยี่สิบอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะลงไปห้าห้าร้อยแปดสิบเจ็ดสิบอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมา
อื ม
เอาคุณขายแล้วคุณก็ค่อยมารับสามสมมติยี่สิบสามสิบสี่สิบคุณไม่เยอะหรอเยอะนะนั่นคือวิวผมนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่มันมองไปข้างหน้าคือ
อา อา ค่ะ
Fed Fed Action นะที่หนึ่งแล้วก็ตัวเลขอเมริกาเนี่ยผมว่า
อืม
recession เอ่อ chance น้อยคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะตัวเลขอเมริกาออกมาดีหุ้นก็ลงเพราะเฟด
อืม
ออกมาไม่ดีอ้าวคนก็บอกว่า
ไม่ดีก็ลง
recession มันต้องออกมาแบบ
เออใช่ค่ะ
อยู่
ค่ะ
อยู่ตรงกลางอ่ะ อยู่ตรงกลางคืออะไรอย่างเช่นการจ้างงานภาคนอกนอกภาคเกษตร
ค่ะ
non farm payroll เนี่ยต้องประมาณสองแสนแสนห้าอย่างเงี้ยเรียกว่าตรงกลาง แต่ถ้าห้าหมื่นเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะ
อืมอือฮึ
ถ้าสามแสนนี่ตายเลยหุ้นลง เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยมันจะกลับมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ถ้าเราดูอย่างเงินเฟ้อผมว่ามันจะลงอีก
ค่ะ อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จะลงมาต่ำเหลือลำต่ำห้าแต่ แต่เงินเฟ้อหลักอ่ะต้องจับตาดูผมคิดว่ามันจะค่อยๆลงอีก แล้วอย่าลืมนะถ้าขึ้นรอบหน้า ห้าจุดสองห้า แล้วคุณนี้นะมันจะเกือบจะเท่ากับ ห้าจุดหก ตอนนี้แล้วนะ ก็คือเงินเฟ้อหลักจำได้ไหมฮะที่บอกว่ามันต้องตัดกัน
อืม ค่ะ
ยังไม่ตัดนะแปลว่า
อืม
มันยังเกิดความเสี่ยงว่าถ้าเงินเฟ้อหลักยัง ห้าจุดหก ลอยๆอย่างนี้นะต่อไปอีก สองสาม
ค่ะ
เดือนผมว่าเฟดจะขึ้นอีกยังมีเวลาให้เราคิดอีกสองเดือนแล้วเผอิญเดือนหกเนี่ยเป็นเดือนที่หนึ่งเลือกตั้งเสร็จกำลังจะฟอร์มรัฐบาลแล้วถูกไหม
อือฮึ อือฮึ
ถ้าไม่โชคร้ายเหมือนรอบที่แล้วนะ ฟอร์มกันหลายเดือนเลยเนี่ยฟอร์มเยอะไงช่วงที่แล้วถ้าลีลาเยอะไงฮะใช้กระเบื้องลีลาทำบ้านกันเนี่ยมันก็เลยนานไปหน่อย
อาค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่ารอบนี้ถ้ามาสมมติละกันสมมุติว่าถ้าโชคดีไม่นานเท่าไหร่เนาะก่อนสุนทรวันสุนทรภู่วันสุนทรภู่วันอะไรครับ
อาค่ะ โอ้จำไม่ได้ <laughs> โอ้โฮ
ยี่สิบหกมิถุนา
พี่หมูจำได้มาก
อ้าวคุณสุนทรภู่พอดีคุณไม่รู้เหรอ
ค่ะ นี่อาจจะไม่ได้อะ
คือถ้าถ้าช่วงนั้นสร้างและฟอร์มรัฐบาลได้ช่วงนั้นเนี่ยผลบวกจากจีนมานะครับก็ช่วงนั้นนะผมคิดว่าความความชัดเจนดีกว่าเรื่องเรื่อง
<chuckles> ค่ะ
Fed Action กับเรื่องเศรษฐกิจอเมริกาที่มันควรจะออกมา
อืม
balance balance ที่ผมพูดอ่ะ มันเป็นไปได้ดังนั้นถ้าเอาสามอันนี้มารวมกันเนี่ยผมว่าตลาดถึงจะมีแรงไม่มีไปรออีกสักยี่สิบสามสิบให้มันลงก่อน
ค่ะ จุดตรงนี้แล้ว อาค่ะ
ถ้ายังไม่มีนะ เพราะว่าผมบอกกันว่าพอมันขึ้นเพอมันขึ้นก่อนสงกรานต์นิดนึงเนี่ยแล้วผมมองว่าสักร้อยหนึ่งอ่ะร้อยจุดเนี่ยมันเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากมันขึ้นแบบซึมๆไม่มี volume เนี่ยมันจะไปเยอะๆมันคงยากแต่ผมยังเชื่อว่ายังไงเดี๋ยวฝรั่งก็จะซื้อภายในสองต้นเดือนหน้า
อืม ค่ะ อือฮึ
แบบซื้อแบบจริงจังหน่อยนะไม่ได้ซื้อแบบซื้อวันขายวันหนึ่งอย่างเงี้ยไม่เรียกซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงช่วงที่ผ่านมาเขา
คือต่อ ๆ กัน ค่ะ
รวมผมไปผมไปเน้นเน็ตดูนะอาจจะซื้อเน็ตแล้วอาจจะบวกไม่เยอะ เพราะมันมีซื้อบ้างขายบ้างสลับกันไปอ่ะเนาะ นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็
ค่ะ
อยากจะ ให้ลองพิจารณาดูนะครับว่าหุ้นที่เกี่ยวกับ consumption เนี่ยยังกับท่องเที่ยวยังยังเป็นยังเป็นธีมหลักอยู่นะฮะที่ที่
อะฮะ
ช่วงนี้มันซึมซึมจริงแต่ว่ามันมันคงไม่เศร้าๆหรอกครับนะฮะซึมแล้วเดี๋ยวมันคงจะเอ่อมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
outperform ได้ในระยะต่อไปอะครับแล้วก็
อืม
เอ่อที่ที่แล้วเราพูดถึงไฟฟ้าใช่ไหมครับเราพูดถึง
ใช่ค่ะ
เอ่อผมว่าที่
ไฟแนนซ์
เนี่ยน่าจะมีหุ้นแบ่ง หุ้นที่ผมว่าน่าสนใจคือ commodity นะ commodity เนี่ยผมว่าอีกสักสามประมาณเดือนนึงอ่ะผมว่ามีโอกาส perform นะ
เหรอพี่หมูคะ ค่ะ
เพราะว่า เป็นเดือนหน้าเป็นเดือนแรกที่ที่ที่โอเปกเขาจะลดอีกใช่ไหมอันที่สองคือพอคุณขยับไปที่ผมพูดอะเดือนหกที่จีนจะเริ่มแบบ
อืมอืม
เอ่อภาษาเรียกว่าปล่อยยานอวกาศ <laughs> เยอะๆอะเครื่องบินเนี่ย
อ่าค่ะ
เออมันมันก็จะเป็น
ค่ะ
demand ขึ้นไง ถูกไหมอันที่สามนะ คือเราเลือกตั้ง แล้วนะครับ แล้วเราก็มีน่าจะมีได้รัฐบาลแล้วน่าจะเดือนหกเดือนเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเลข consumption อะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะสวย แล้วผมว่าตอนนั้นแหละ commodity อ่ะจะกลับมา
โอ้ค่ะพี่หมู
แต่ตอนนี้ยังนะครับ ตอนนี้ยัง
ค่ะยังไม่ใช่สัญญาณซื้อนะคะแต่รอจับตาได้
ถ้าถามผม ว่า อ่า
commodity ให้เลือกหน่อยพี่หมูคือในรอบเนี้ยแน่นอนว่าต้องน้ำมันไหม ต้อง
ใช่
โรงกลั่นไหม
อ๋อถ้าคือน้ำมันมันมีตัวเดียวเองอะสผ
ใช่ตัวแม่เลย
ปตทตอนนี้ผมว่ามัน
สพอย่างเดียว
มันถูกลืมไปแล้วว่า นะ
ค่ะ
เออผมว่าถ้าเป็น commodity เนี่ย โรงกลั่นจะดีกว่า แต่ถ้าให้ผมเลือกโรงกลั่นกับปีโตนะ
ค่ะ
ผมเดาว่าปีโตจะดีกว่า
อ๋อเหรอคะมีสัญญาณอย่างอะไรคะ
แต่ไม่แต่ไม่ใช่ที่สองอาทิตย์นี้นะครับ ผมกำลังพูดถึงเดือนหน้าเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าไอเหตุการณ์ต่างๆที่ผมพูดนะมันมารวมกันไง แล้วจริงๆ
อืม
demand ของปิโตเนี่ยมันแย่ตั้งแต่ไตรมาสสี่มาหนึ่ง เนื่องจากว่าการที่เอ่อบริษัทเนี่ยเขาไปไม่ซื้อแล้วเขาก็ไปเอาสินค้ามาขายจากโกดังนะ
อืม
ผมไปเช็คดูเนี่ยตอนนี้หลายๆ sector เนี่ยมันใกล้ที่จะหมด แล้วจะเริ่มกลับมาสู่ cycle ของการ restock อะซื้อใหม่อะ
ค่ะอืม
นะแล้วตรงเนี้ยมันจะทำให้ demand มันขึ้นประมาณปลายไตรมาสสองไป
อืม
อันนี้แหละจะเป็นจุดที่ทำให้ผมคิดว่าปิโตมันจะขึ้น บวกกับราคาน้ำมันที่อาจจะขึ้นด้วย
อืมอืม
ก็จะเป็นสองเด้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า commodity เนี่ยคือกลุ่มปิโต รองมาจะเป็นโรงกลั่น
อืม
ผมยังมองว่าน้ำมันเนี่ย ไม่ยกส่งสอพอผมว่า สิบยี่สิบบาทมันไม่ได้เยอะนะยี่สิบบาทนะจะประมาณแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคุณเนี่ย
ใช่ อืมใช่
ถ้าเทียบกับสองสอง sector ที่เหลือ downstream ผมว่าได้ขึ้นได้ดีกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ อาจจะลองให้ท่านคิดดูคืออย่าง หุ้นอีตัวที่ปกติถ้าเศรษฐกิจดีเขาจะกลับมาคือหุ้นอะไรรู้ไหมฮะที่อยู่ในกลุ่มปิโต ตัวเล็กๆตัวนึง
อ๋ออะไรคะ
อี พี จี นะครับ
โอ้ค่ะวันนี้เราลืมเขาไปเลยนะพี่
อันนี้ลองฝาก อ่าเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเขาก็แย่มานานอ่ะเอาพูดตรงๆนะ
ใช่ค่ะค่ะ
อ่าแล้วผมก็ไม่อยากพูดถึงมัน <laughs> พูดตรงๆ
ใช่
เพราะว่าพอแต่อันนี้ผมพูดถึงว่าถ้าท่านซื้อช่วงนี้ประมาณสักเอ่อมันเป็นช่วงโลของเขาอ่ะแล้ว
อืม
อาจจะต้องไปขายประมาณเดือนหน้าเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะได้สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้มีความเป็นไปได้
อืม ค่ะ